Click on Zombie Apocalypse.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพจ modsunk channel ทั้ง YouTube และ Facebook นะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา โอเค เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลโกปาอเมริกาก่อนเลยครับ อาร์เจนตินาเสมอกับทางด้านโคลอมเบียใน 90 นาทีไปที่ 1-1 โดยอาร์เจนตินานั้นได้ประตูขึ้นนำนะครับจากทางด้านของลาวตันโลในนาทีที่ 7 หลังจากนั้นครับโคลอมเบียครับมาตีเสมอครับจากทางด้านของลูอิส ดีอัสครับในนาทีที่ 61 จบเกม 90 นาทีครับคู่นี้เสมอกันไป 1-1 ครับต้องตัดสินด้วยการดวลลูกที่จุดโทษ ซึ่งทางด้านอาร์เจนตินานั้นยิงได้แม่นกว่านะครับเอาชนะไปได้ 3-2 ทำให้อาร์เจนตินานั้นได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบบราซิลนะครับ ส่วนการแข่งขันนะครับคู่ชิงอันดับ 3 นะครับจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 10 นะครับแข่งเวลา 7 โมงเช้านะครับเปรูจะพบกับโคลัมเบียนะครับแล้วก็รอบชิงชนะเลิศนะครับจะแข่งกันในวันอาทิตย์ที่ 11 นะครับเวลา 7 โมงครับจะเป็นทางด้านของบราซิลพบกับอาร์เจนตินายังไงก็อย่าลืมติดตามและรับชมนะฮะรับรองว่ามันแน่ครับคู่นี้ มาดูในส่วนของผล เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ ลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับโปฮังสติลเลอร์เสมอกับนาโกย่าแกมปัสไป 1-1 กัมบะโอซาก้าเอาชนะทางด้านของเทมปิเนสโรเวอร์ 8-1 ยะโฮดารุทักซิมเสมอกับราชบุรีไป 0-0 เชียงรายยูไนเต็ดพ่ายกับทางด้านชุงบุมอเตอร์ไป 1-3 ผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรนะครับโอเดนเซ่เสมอกับบอนบี้ไป 1-1 เอาส์บวกเสมอกับฮัมบูร์กไป 2-2 เกงเอาชนะทางด้านของอีเปนไป 2-0 เซลติกเอาชนะทางด้านของเชฟเวนเดย์ไป 3-1 FC ลูเซนเสมอกับเดนาโมเคียฟไป 3-3 เลพอนนั้นครับเอาชนะด้านมิเทลแลนด์ไป 3-2 ลองเสมอกับสตองดาริอาร์ตไป 1-1 ทางด้านของวันดอนนะครับเอาชนะด้านของเซอร์เวต FC ไป 1-0 ส่วนคู่ฮาโปเอลเบียเชวากับทางด้านโอโมเนียคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ ขับบูธเอาชนะด้านซันวาเกมไป 2-1 บิชช็อตครับเอาชนะด้านของวาเลนเบวอนเลนไป 2-0 เซนิตเสมอกับแวเดอร์เบเมนไป 2-2 ดักคิงครับพ่ายกับทางด้าน PSV ไอโอเฟนไป 1-10 ชาเลอลอยครับเสมอกับทางด้านอาเมียงไป 3-3 ทางด้านของ SSVG ครับพ่ายกับทางด้านโบคุมไป 0-9 และ AZ อักมาเอาชนะด้านท็อปออสไป 3-0 ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบคัดเลือกนะครับ เดนาโมทาบลิซี่ครับพ่ายกับทางด้านเนฟซี่บากูไป1-2 โบโดกิมครับพ่ายกับทางด้านของลิเกวอซอไป2-3 สโลวานบาติสลาวาเอาชนะด้านแซมล็อกโรเวอร์ไป2-0 เดนาโมซาเกบครับเอาชนะด้านวาลูนเลยาวิกไป3-2 ติวต้าพ่ายกับทางด้านเชอริสไป0-4 มัคคาบี้ไฮฟาเสมอกับไครัตอามาตี้ไป1-1 ลูโกโดเลตรัด9เอาชนะด้านของชาร์เตอร์โลลิเกอร์ไป1-0 มันโมเอาชนะทางด้านของลิงกาไป1-0 และทางด้านของคอนนั้นครับเสมอกับทางด้านของอาลาเคิร์ตไป2-2 ผลฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรหรือยูโร 2020 นะครับรอบรองชนะเลิศ อังกฤษครับเสมอใน 90 นาทีกับทางด้านเดนมาร์กไป1-1 ครับต้องต่อเวลาพิเศษไปอีก 120 นาทีซึ่งอังกฤษนั้นมายิงได้ในช่วงนาทีที่ 104 นะครับ ทำให้อังกฤษชนะทางด้านของเดนมาร์กในต่อเวลาพิเศษไป2-1 ทำให้อังกฤษได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบนะครับกับทางด้านของอิตาลีนะครับ ในส่วนของอังกฤษนั้นครับได้ประตูในนาทีที่ 39 ครับจากทางด้านของการทำเข้าประตูตัวเองของไซมอนเคียร์นะครับในนาทีที่ 39 จากนั้นครับทางด้านของเดนมาร์กมาตีเสมอในนาทีที่ 30 ครับจากทางด้านของมิเกลดามการ์ดนะครับส่วนใน นาทีที่ 104 นะครับอังกฤษมาได้จุดโทษนะครับจากแฮร์รี่เคนนะครับแต่เคนยิงไม่เข้าแล้วก็ซ้ำเข้าไปนะครับจบเกมครับอังกฤษชนะต่อเวลาทางด้านเดนมาร์กไป2-1 ทำให้อังกฤษได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบอิตาลี ในวันที่ 12 นะครับเป็นวันจันทร์ที่ 12 เวลาตี 2 นั่นเองนะครับอังกฤษจะพบกับอิตาลีรอบชิงชนะเลิศยูโร 2020 ในฤดูกาลนี้นะครับ โอเคนะครับผม ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
You now. I need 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 you now.